นี่ก็เป็น วัน ที่เท่าไหร่แล้ววัน ศุกร์หรือวันพฤหัสแล้วบ่ 29 มีนา อากาศก็ร้อนอบอ้าว ก็เป็นธรรมชาติธรรมดาของ การแปรเปลี่ยนของอุตุมันเกิดจากฤดู ก็เป็นที่มั่นใจได้ตาม เป็นตามโซนตาม ภูมิ อากาศก็เกิดจากภูมิประเทศ ที่เขาเขียนมาเป็นตำรับตำรา ตำรากับข้อมูลสถิติเป็นเรื่องเทียบถือได้นะแล้วคำว่าหลักภูมิศาสตร์ เขาเรียนจนรู้ รู้เพราะอะไรเพราะการส่งต่อกันมาด้วยความรู้องค์ความรู้ส่งต่อกันมาเรื่อยตั้งแต่ยุคต้นกลางปลาย แล้วก็ จะไม่มีข้อยุติตราบใดที่ยังมี การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอย่างนี้จะ กลายเป็น สถิติเป็นข้อมูลส่งต่อให้กันและกัน ยุคปัจจุบันนี้ก็ได้รับมาจาก คนรุ่นก่อนที่เขาบันทึกข้อมูลเอาไว้ เช้าสายบ่ายค่ำฤดูกาล มันจะต้องเป็นไปอย่างนั้นตามมาตรฐาน ถ้ามีเหตุ การพลิก แปลงเปลี่ยนแปลงก็ต้องมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างเช่น ลานิยาเอลนีโยอย่างนี้ นี่ลักษณะก็เพิ่งได้ยินมาไม่กี่ปีมานี้ เมื่อก่อนนี่ก็ ทำไมไม่พูดถึงก็คงยังไม่มีข้อมูลพอที่จะตั้งชื่อเสียงเรียงนามว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น พอ เหตุกันเกิดเป็นปกติตามวงจรของมัน ว่าปีนี้เป็นปีอิทธิพลของลานิยาเป็นอิทธิพลของลานิโยเอนิโยลานิยาอย่างนี้เป็นชื่อทาง โลกตะวันตกเขาตั้งชื่อไว้ ไม่คุ้นชินกับภาษาของเราแต่ก็ให้รู้ว่ามันเป็น ความ ท่วมและความแล้ง สุดโต่งไปทั้งสองฝั่งก็คือท่วมและแล้ง ตามอิทธิพลตามลักษณะมันเรียกว่าภูมิอากาศ บางที่บาง แห่งบนโลกนี้ไม่เคยมี ฝนแม้สักเม็ดหนึ่งก็ไม่เคยมี ผ่านมาเป็นร้อยปีนับ200 300 400 ปีนะตามข้อมูลเขาจดไว้400 ปีมาแล้วไม่เคยมีฝนตกสักเม็ดหนึ่งอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นได้อย่างไรนั่นเรียกว่าความเป็นจริงของธรรมชาติของเราว่าภูมิศาสตร์ แต่อย่างไรเสียก็ เหมาะไหมล่ะถ้าไม่เหมาะก็ไม่มีใครไปอยู่ เหมาะสำหรับการดำรงชีพไหมถ้าไม่เหมาะก็ไม่มีไปอยู่เพราะอะไรเพราะ ดิ้นรนกระเสือกกระสนหาความ เอาตัวรอด นั่นแหละเป็นลักษณะของสัตว์ สัตว์โลกเลยว่าโดยว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งก็คือสัตว์มนุษย์ แต่มนุษย์นี่เลยล่ะ มีดีตรงที่ว่า เป็น สถานที่เกิดของ จิตของใจที่ มีการ สั่งสมบุญญาธิการ สั่งสมบุญญาบารมีมาจนทั้งกลายเป็นความอุดมสมบูรณ์ เห็นได้ชัด ก็ตรงที่มีพระ สัมมาสัมพุทธเจ้ามาอุบัติขึ้นยัง ร่างของมนุษย์ จำผ่านมาเป็น ร้อยเป็นพันหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็มาเป็นมนุษย์ทั้งนั้น ตามที่พระองค์ท่านตรัส เรียกว่า จริวัตรของพุทธะ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มาอุบัติขึ้นมาเป็นมนุษย์ แต่การสั่งสมการส่งเสริมบุญญาธิการที่พระองค์ท่านตะเกียกตะกายสาพยายาม เพิ่มพูนบุญญาธิการตาม คติที่เป็นไปเป็นมาไม่ แน่นอนเสมอไป บางครั้งบางคราวก็เป็นสัตว์เดรัจฉานบางครั้งบางคราวก็เป็นโลกทิพย์เป็นเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์เป็นมาแล้วทั้งนั้น แต่วาระสุดท้ายที่จะมาตรัสรู้พระองค์ท่านจะมาถือเอาคราบเอาร่างของมนุษย์ เพราะฉะนั้นอุบัติขึ้นมาเป็นมนุษย์นี่เป็นของ ประเสริฐมากเพราะเป็น ชัยภูมิสมรภูมิเป็น ฐานะที่ตั้งรองรับของความพอเหมาะพอดีที่จะตรัสรู้ ก่อนที่จะตรัสรู้พระองค์ท่านสร้างบารมีมาจนกระทั่ง อุดมสมบูรณ์ เรียกว่าสมบูรณ์ด้วยทัศบารมีทัศอุปปารมีทัศปรมัตถปารมี เรียกว่า สมบูรณ์ ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งไม่มีข้อใดข้อหนึ่ง ที่จะบกพร่อง เรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ในทาง สั่งสมบุญญาธิการแต่วาระสุดท้ายถึงจะพร้อมขนาดไหนก็มาอุบัติอย่างความเป็นมนุษย์ เห็นตามพุทธประวัติที่พระองค์ท่านมา กล่าว เป็นชุดเป็นชุด เดี๋ยวเราชุดปัจจุบันนี้เราภัทรกัป มายัง ชุดเดียวกันใน5พระองค์ มาเพื่อ ขนสัตวโลกขนเวไนยสัตว์ ออกจากห้วงโอฆกันดารออกจากแหล่งสถานที่จองจำ น้อม นำมาซึ่งคารวธรรมก็คือศรัทธาเลื่อมใสในปฏิทาของพระองค์ท่านเอา โอวาทคำสอนของพระองค์ท่านมาบำเพ็ญมาประพฤติปฏิบัติ จนกระทั่งขจัดปัดเป่าธุลีออกจากจิตจากใจเรียกว่าอาสวะทำอาสวะให้สิ้นอย่างพระองค์ท่านเป็น แต่กระบวนการแตกต่างกันตรงที่ว่าคนหนึ่งเป็นสัพพัญญูรู้ตรัสรู้เองโดยชอบคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเป็นสาวกสาวิกาผู้สดับตรับฟัง ผู้สดับตรับฟังโอวาทคำสอนจากจอมปราชญ์จากผู้เดินก่อนก็คือ พระศาสดาเป็นผู้ตรัสรู้พระธรรมโดยชอบธรรม เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ ตรัสรู้เพราะด้วยสติสัมปชัญญะไม่ได้พร่ำพร่ำเผลอเผลอไม่ได้ละเมอเพ้อพกไม่ได้หลับละเมอไม่ได้เป็นอย่างที่โลกเขาคิดจินตนาการไปออกมาจากความภาคความเพียรออกส่งเสริม เพื่อร่างกายเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ ออกจากการเรียกว่าประพฤติปฏิบัติเรียกว่าสัมมาปฏิบัติ จากนั้นก็เอาพระธรรมที่พระองค์ท่านประสบพบเห็นเอามาจำแนกแจกแจงเอามาประกาศเปรียบเสมือนดัง กระทำ ภาชนะที่คว่ำอยู่ให้หงายขึ้น ภาชนะที่ปิดอยู่ให้เปิดภาชนะที่สิ่งที่อยู่ภายในลึกลับซับซ้อนเกินไปให้อยู่ที่ตื้นเขิน นั่นเราเรียกว่า พระองค์ท่านออกมาทำอย่างนั้น นิยานิกธรรมก็ทำหน้าที่ท่านพระองค์ท่านออกมาตรัสก็ไม่ใช่เรื่องอื่นก็เรื่องมีอยู่ประจำโลกนั่นแหละ แต่สัตว์โลกทั้งหลายไม่เคยระแคะระคายไม่เคยระแวงแคลงใจไม่เคยสงสัยว่าสิ่งที่พระองค์ท่านประสบพบเห็นเหล่านั้นอยู่กับเรามาชั่วนาตาปี อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันเกิดจนวันตายอยู่ด้วยกันมากี่กัปกี่กัลป์ก็ไม่เคยเฉลียวใจว่าเป็นธรรมชาติที่ น่ารู้ น่าค้นคว้าน่าคิดเพราะมันติดธรรมชาติที่อยู่กับเราแต่ทำให้หลงกับตรงที่ สิ่งที่อยู่กับเรา ทั้งวันทั้งคืน ชั่วนาตาปีมีแต่เรื่องเดียวมีแต่เรื่องเหล่านี้อยู่กับเราไม่มีเรื่องอื่น ก็คือไตรลักษณ์อนิจจลักษณะทุกขลักษณะอนัตตลักษณะลักษณะอาการที่ว่านี้อยู่กับเราอยู่กับสัตว์อยู่กับบุคคลอยู่กับเรามาแต่ไหนแต่ไร เป็นแต่เพียงว่าไม่มีใครทราบไม่มีใครรู้ไม่มีใครเฉลียวใจที่สิ่งเหล่านี้อยู่กับ ผู้ที่อุปทานยึดถือสิ่งที่ไม่เป็นสาระมาเป็นสาระยึดถือสิ่งที่ไม่ใช่เราว่าเป็นเรา พอสิ่งเหล่านั้นเป็นไปตามความเป็นจริง ความที่ไปยึดถือไปยึดมั่นไปผูกพัน ไปขันอาสาไป อุปถัมภ์อุปถากไปเป็นหนึ่งเดียวกันแทบจะว่าเป็นเนื้อหนาหนึ่งเดียวกันพอสิ่งเหล่านั้น เรียกว่าสัตว์สังขารวิปริตแปรปรวนไปตามความเป็นจริงของเขาเพราะไม่ใช่สิ่งที่จีรังยั่งยืน อย่างไรเสียเขาไม่ไปจากเราเราก็ไปจากเขานะเห็นไหมล่ะเพราะเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งเป็นสังขตธรรมเป็นธรรมมาปรุงแต่งปรุงแต่งแล้วก็เกิด ขึ้นทรงอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับสลายไปตามวาระของเขา เขาไม่มีอะไรพอที่จะมาอยู่ยั้งยืนยงเพราะเป็นธรรมชาติที่เป็นอยู่อย่างนั้นเรียกว่าอนิจจลักษณะ แต่ไม่มีใครเคยล่วงรู้ระแคะระคายว่าสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่เราอาศัยยึดมั่นยึดโยงอยู่ลานี้จะเป็นธรรมชาติที่งอนแง่นคลอนแคลน ไม่คิดไม่เฉลียวใจเพราะฝังใจฝังจิตฝังใจนอนจิตนอนใจนอนจมอยู่กับสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนพอสิ่งเหล่านั้นวิปริตแปรปรวนใครทุกข์ ก็คือจิตผู้ไปพึ่งพาอาศัยผู้พาดพิงไปถึงสิ่งเหล่านั้นจิตซึ่งเป็นธรรมชาติที่เป็นเราเป็น เราเป็นของเราเป็นสัตว์เป็นบุคคลก็คือหมายเอาจิตนั้นว่าเบื้องต้น พอจิตเป็นนอนจมนอนใจอยู่กับธรรมชาติที่วิปริตแปรปรวนอยู่เป็นนิจพอสิ่งเหล่านั้นแปรเปลี่ยนสิ่งที่ไปพึ่งพาอาศัยก็คือ ระส่ำระสาย เกิดระส่ำระสายเกิดวุ่นวายอย่างกลียุคอย่างที่ ประเทศเพื่อนบ้านเขากำลังเป็นอยู่เวลานี้ เหมือนกลียุคเหมือนบ้านแตกสลายขาด อย่าง 2-3 ปีที่แล้วที่ แถวตะวันออกกลางแถว เห็นไหมล่ะบ้านแตกสลายขาด อพยพเข้าไป พึ่งพาอาศัยประเทศอื่น ป่านนี้ก็ยังจัดการกันยังไม่ราบคาบยังไม่เรียบร้อย ก็แถวตะวันออกกลางก็คงไม่ไกล ไม่ไกลจากเรามากอะไรนักหนา ป่านนี้ก็ยังเป็นสงครามเป็นสนามรบรบราฆ่าฟันซึ่ง ไม่ใช่เผ่าพงพันธุ์อื่นก็เผ่าพันธุ์ ใกล้เคียงกันนั่นแหละเพราะอาศัยอยู่ มาเนิ่นนาน โดนกระทำจากลัทธิ ลัทธิไม่เข้ากันไม่ลงกัน ก็เลยเกิดศึกสงคราม สงครามกลางเมืองสงครามกลางบ้านสงครามทั่วทั้งดินแดน อพยพเข้ายุโรปกันเป็น แสนเป็นล้านไม่คิดว่ายุคสมัยนี้จะมีการ บ้านแตกสลายขาดอพยพกันอย่างนั้น นั่นก็ผ่านมาไม่กี่ปีนี่เมื่อมาเกิดใหม่ๆนี่ที่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยเห็นไหมล่ะ เพราะอะไรล่ะเพราะความไม่ พอใจความไม่ถูกใจความไม่พอใจ เพราะใจต้อง ทรงอำนาจมีอำนาจ ต้องเหนือกว่าใครทั้งนั้นพอ พ่ายแพ้จากกระบวนการไม่ยอมรับความเป็นจริงต้อง เป็นผู้ชนะทั้งนั้นพอเป็นผู้แพ้แพ้ไม่เป็นไม่เคยแพ้เห็นไหม นั่นแหละทิฏฐิมานะความจองหองกระด้างกระเดื่องกลายเป็น วุ่นวายศึกสงคราม รบราฆ่าฟันอยู่ลานี้เพราะอะไรเพราะคำว่าอำนาจ ก็ไม่ต่างจากสิ่งที่พระองค์ท่านมาตรัส ลาภยศสรรเสริญสุข มีลาภเพราะอะไรเพราะมีอำนาจมียศเพราะอะไรเพราะโปรกขึ้นมา ได้รับการสรรเสริญเยินยอได้รับความสุขสมร่มเย็น นั่นเรียกว่าโลกธรรม พอเกิดความเป็นจริงอีกฝั่งหนึ่งก็รับไม่ได้ เสื่อมลาภตามความเป็นจริงก็เสื่อมยศก็ตามความเป็นจริงตามสภาวะที่เดินมาถึง โดนนินทาว่าร้ายก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาจากตรงข้ามกับการสรรเสริญเยินยอ พอเกิดความทุกข์ระทมขมขื่นขึ้นมาก็รับไม่ได้ไม่ชอบนั่นเรียกว่าปิดกั้นหาเสาะแสวงหาสิ่งที่จองชอบก็คืออะไร สุขสมบัติสุขอันเกิดจากมีสมบัติเห็นไหมทุกข์อันเกิดจากวิบัติฉิบหายไม่ยอมรับไม่ชอบ กลายเป็น สงครามกลางเมืองอยู่ลานี้ใครเดือดร้อน หญ้าแพรกแหลกรานท่านว่าอย่างนั้น ช้างสารชนกันใครเดือดร้อนก็ยื้อหญ้าแพรก หญ้าแพรกแหลกรานเพราะอะไรเพราะการ หัตถี ยุทธหัตถีเขา รบราฆ่าฟันกันกระบวนการแข่งแย่งอำนาจรบราฆ่าฟันคนที่เดือดร้อนก็คือ เบี้ยใบลายทาง ผู้ประสบพบเห็นผู้อยู่ในท่ามกลางเหตุการณ์นั้นคละ คลุ้งไปหมด กลายเป็นความระส่ำระสายบ้านแตกสลายขาดอพยพกันเป็นเบื่ออยู่เวลานี้ เพราะลัทธินั่นเรียกว่าความเป็นจริงของลักษณะของโลกธรรม มีอยู่ประจำโลก เป็นแต่เพียงว่าใครจะประสบพบเห็นใครจะอยู่ในแกนกลางเรื่องเหล่านั้น ถ้าใครไม่ได้คลุกรุ่นวุ่นวายไปอยู่ในเรื่องเหล่านั้นก็พอทำนะบรรเทา เพราะเห็นโทษ ไม่ชอบเรื่องเหล่านั้นเพราะเป็นโทษ แกงแย่งมัวเมาไม่มี สติสตัง ชิงดีชิงเด่นชิงอำนาจวาสนาชิงนั้นชิงนี้อำนาจวาสนาสิ่งเหล่านี้ถ้าจะต้องการความจริงต้องสร้างสั่งสม ขึ้นมากับเจ้าของเอง เรียกว่าบารมี ทัศปรมีทัศอุปปรมีทัศประวัติปรมีที่มหาบุรุษสร้างเพื่อสัพพัญญู นั่นต่างหากเป็นความชอบธรรม แต่โลกนี้มันกลับกัน เสาะแสวงหาทางกลับไปเพราะ ลัดขั้นตอนจะตรงไปสู่ความสุขทันทีทันที เพราะทิฏฐิ เห็นเป็นอย่างนั้น ข้าศึกศัตรูต่อความสุขข้าศึกศัตรูต่อสมบัติก็คือคนเหล่านี้เรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นตัดตรงไปสู่ ช่องนี้ตามอำนาจวาสนาของความทะยานอยากของเจ้าของ ใครจะกระทบกระเทือนใครจะระส่ำระสายใครจะเป็นจะตายช่างมัน ต้องเป็นแบบนั้นแบบนั้นนั่นเรียกว่า ความอหังการมมังกะความก้าวร้าวความ จองหอง ผลสุดท้ายก็ได้ดังใจไหม เป็นกรรมและผลของกรรมแล้วทีนี้ กระทบกระเทือนถึงเหตุผลต้นต่อปลายละ เป็นกระบวนการที่เกิดกระเทือนละมันเท่านั้นปิดไม่อยู่ระงับยับยั้งไม่ได้เพราะอะไรเพราะ มี กิริยาการกระทบกระเทือนที่ว่าเป็นกิริยา กิริยาการนี่คือการขับเคลื่อน เรียกว่ากรรม ผลของกรรมย่อมเกิด เพราะกระเพื่อมแล้วกระเทือนแล้ว เขย่าก่อกวนแล้วกระเทือนแล้ว นั่นเรียกว่า เหมือน ใยของเขามาทำลานนาฬิกานั่น ด้วยเทคโนโลยีด้วยความคิดคิดขึ้นมาจนกลายเป็นศาสตร์ทางความรู้ ลานมันต้องเข้าลานมันก็ต้องเต็ม เพราะเป็นตัวไขลานแต่จะไม่ไขลานตามปกติพัฒนาการมันจะกลายเป็น automatic ไขลานอัตโนมัติเขาถึงว่ามีใยกระเทือน พอเขย่าก่อกวนเขาเขย่ากับเพื่อมนิดเดียวกระเทือนพอกระเทือนปั๊บใยก็เข้าลานก็เข้าลานก็สมบูรณ์ พอลานเข้าปั๊บก็กลายเป็นตัวผลักดันขับเคลื่อนตรงตัวจักรตัวนิดตัว น้อยตัวเล็กตัวใหญ่ขับเคลื่อนมาเรื่อยกระเทือนถึงกัน กลายเป็นฟันเฟืองอยู่ภายใน ตามหลักตาม เหตุผลที่เขาออกแบบมาเพื่อ เรื่องนั้นๆนั่นเลยว่าพวกเราน่ะเห็นแต่เข็มกระดิก เข็มนาทีเข็มชั่วโมงเข็มวินาทีกระดิก แต่ความเป็นจริงกว่าเข็มมันจะดิกอยู่ภายในมีอะไรบ้างนะมีแต่ตัวจักรเรือนจักร ขบกันอยู่ในนั้นหมดหรือกระทึกคึกโครมวุ่นวายถ้ามีสัตว์มีบุคคลเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยเป็นไงล่ะครับนี่ ร้องระงมทมทุกข์ โวกเวกโวยวายอยู่ภายในตัวจักรนั้นแหละเพราะอะไรล่ะเพราะถูกกระทำ ทำไมต้องมาย่ำยีบีทาทำไมต้องมา เขย่าก่อกวนอยู่ไม่เป็นปกติอยู่ไม่เป็นสุขหาความ ปกติหาข้อยุติได้ไหมไม่มีข้อยุติดำเนินมาตั้งแต่ต้น ไม่มีข้อยุติเช้าสายบ่ายค่ำไม่รู้มีแต่เรื่องกระทบกระเทือนมีแต่เรื่อง เขย่าก่อกวนปรุงแต่งขับเคลื่อนกันอยู่อย่างนั้น ตัวจักรแต่ละตัวไม่เคยยุติไม่เคยได้หยุดขบกัน ตัวเล็กตัวน้อยตัว นอกดูใน หมุนเวียนเปลี่ยน ผ่านกันอยู่อย่างนั้นแล้วก็ กลับมาสู่ที่เดิม ไปไม่ถึงไหนหรอก เพราะมันอยู่ในกฎเกณฑ์เขาว่าวัฏฏะ ถ้ามันเตลิดเปิดเปิงไปถึงไหนถึงไหนพอก็พอที่จะ มุ่งมั่นทุ่มเทให้บ้าง อันนี้ทุ่มเทให้จนสุดพอผลสุดท้ายเป็นไงกลับมาสู่ที่เดิม ไม่มีเรื่องอื่น อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีเรื่องใหม่ไม่มีเรื่องอื่นพอที่จะดีใจเสียใจไปกระวนกระวายกระตือรือร้นกับสิ่งเหล่านี้ หน้าที่จะตื่นหน้าที่จะรู้ มันต้องรู้สิทำไมไม่รู้มันน่ารู้จะตายเพราะมีแต่เรื่องเดิม กี่วันกี่วันต้องมานั่งพูดพร่ำอยู่นี่กี่วันกี่วันต้องมานั่งฉันต้องมานั่ง พาอยู่พากินพาหลับพานอนพาขับพาถ่ายพาเป็นไปอย่างนี้ไม่น่าเอื่อมละอาขนาดไหน เป็นภาระพรุงพรัง ต้องพา ทุกอากับกิริยาต้องบริหารมันถ้าไม่บริหารมันด้วยความพอเหมาะพอดีมันก็กำเริบนำทุกข์มาสู่เจ้าของอีกละ ทุรนทุรายกระวนกระวายเพราะความโหยหิว ขาดตกบกพร่องปัจจัยเครื่องปรุงแต่งเครื่องอาศัยเครื่องเยียวยาก็ต้องได้เยียวยารักษาตาม ขนบธรรมเนียมจารีตวิธีปฏิบัติก็คือสมณะสารูปที่พระองค์ท่านประทานเป็นพุทธวาทไว้ก็คือ วินปาตะไปบิณฑบาต ลำบากไหมล่ะลำบากอยู่สบายๆ ที่หลับที่นอนไม่ต้องไปกระวนกระวายทุกข์ ร้อนเดือดเรื่องอะไรแต่ถึงเวลาต้องได้ลุก ถึงเวลาก็ได้ประกอบศาสนกิจถึงเวลาก็ต้องได้ไปต้องได้ดำเนินไปตาม กลองคลองธรรมที่ ท่านอนุญาตที่พระองค์ท่านบัญญัติไว้ ลำบากไหมลำบาก อยู่สบายๆไม่ได้สบายเพราะอะไรล่ะเพราะภาระพรุงพรังภาราเวปัญจขันธาปัญจขันธ์เป็นภาระจริงๆนั่น เห็นตรงไป ตรงมาก็คือเป็นภาระพรุงพรังอยู่อย่างนั้นชั่วนาตาปีไม่เคยมีข้อยุติตราบใดที่ยังเป็นอยู่ พอหมด ความเป็นกลายเป็นความตายหมดวาระหมดสภาพที่จะต้องไปเสริมเติมแต่งให้มันก็คือยุติ บทบาทในธาตุนี้ขันธ์นี้กองนี้ เรียกว่าตาย ตราบใดที่ยังเป็นอยู่นี้ก็ต้องหาปัจจัยมาเยียวยาประคับประคองมันอยู่อย่างนี้ไม่เป็นอื่น ยุ่ง ตลอด กับตลอดกาลก็ยุ่งเรื่องนี้แหละยุ่งเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ ปันนั้นมันก็ยังไม่มีแค่นั้นกลายเป็น ภาระก็ยังเป็น ความรับผิดชอบตามสภาพเพราะเป็นภาระแต่นี้มันเตลิดเตลยไปยิ่งกว่าภาระก็คือ ไปแบกไปหามไปยึดไปถืออุปทานยึดมั่น จากนั้นก็กลายเป็นความปลนเปลือ กลายเป็นความบำรุงมันเกินความบำรุงกลายเป็นความปลนเปลือ ทะเยอทะยานอยากเกินความจริง มีการเสาะแสวงหามีการสั่งสมมีการส่งเสริมให้เกิดความละโมบโลภมาก เพราะเรื่อง อยู่เรื่องกินเรื่องไปเรื่องมาเรื่อง ปากเรื่องท้อง ยิ่งกว่านั้นก็คือไกลออกไปไกลไปก็คือ กำเริบไปถึงยศถาบรรดาศักดิ์กำเริบไปถึงสิ่งที่จอมปลอมเป็นมายาของ องค์ประกอบของความจริง ความจริงก็คือ พิจารณาให้มันแยบคาย พิจารณาโดยแยบคายแล้วถึงส่องเสพ เพราะเครื่องอาศัย ปฏิสังขาโยนิโสปิณปาตังจีวรังเสนาสนังคิลานปัจจยเพสจาปริคาโร ปฏิเสวามิ เราพิจารณาโดยแยบคายแล้วถึงส่องเสพ ปัจจัยเครื่องอาศัยเหล่านี้ อย่างเช่นจีวรก็เพื่อปกปิดอวัยวะที่น่าละอาย ทำความอบอุ่นตามกาลฤดู บิณฑบาตก็คือปกปิดความโหยหิว จะไม่ให้กำเริบยิ่งกว่านั้น เสนาสนะก็คือปกปิดความบรรเทาเบาบางอันอุตุอันเกิดจากฤดู เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม คิลานปัจจัยก็คือโหยหิวเหนื่อยล้า ก็ต้องหาอะไรมาหยุกยาปลดเปลื้องอาการที่ว่า ตามระบบตามความเป็นจริงของความว่าโรคาพยาธิ ก็แค่นั้น ไม่ใช่ว่าจะต้องหาอะไรมาบำรุงบำเรอปรนเปรอจนกลายเป็นทาสของเรื่องเหล่านั้น เพราะสิ่งเหล่านี้อย่างไรเสียมันก็ไม่ส่งเราถึงไหนหรอก มันส่งเราไม่เลยป่าช้า ไปกับเราไม่เลยป่าช้าเพราะถึงป่าช้าก็ สิ้นสุดยุติกระบวนการเกิด แต่การเกิดนั้นมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือการแก่การเจ็บและการตายมีอยู่แค่นั้นไม่เป็นอื่น ถึงสุดท้ายปลายแดนพอความตายมาพรากจิตใจก็ไปแยกทางจากกายไปคนละสัตว์คนละที่คนละทาง ไปเพื่ออะไรไปเพื่อ สม ปณิธานมุ่งมั่นที่พระองค์ท่านเอามา ลากมาจูงอยู่ทุกวันนี้ก็คืออะไรคือสุคติเป็นที่หมายต้องการสุคติสุคติภพสุคติภูมิ แต่เวลานี้มันไปตรงข้ามกันคือไปทุคติวินิบาตเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เป็นสถานที่มีแต่เครื่องอำนวยความทุกข์ หาความสุขสมบัติที่ไหนมีแต่ความทุกข์วิปริตแปรปรวนจะมากจะน้อยก็อยู่ที่ ปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนั้น เพราะฉะนั้นท่านถึงว่าสอนกลับสอนจิตสอนใจสอนเพื่อ เกิดความ กระตือรือร้นขวนขวายที่จะออกจากหล่มที่มันติดหล่มเวลานี้ก็คือความยึดสิ่งที่ไม่เป็นท่ามาเป็นเรื่อง ยึดสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระยึดสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนว่าเป็นตัวตน ท่านถึงว่าเพียรพยายามกลับมาพินิจพิเคราะห์พิจารณาดูทบทวนดูนี่ว่าปฏิสังขาโยนิโสทบทวนดูทั้ง กลับไปกลับมาสังวัทยาย ดูแล้วดูเล่าดูแล้วดูอีกดูแต่ความเป็นจริงเพราะอะไรเพราะสิ่งที่เราดูคือความจริง สิ่งที่มันปรุงใจเราคือความจอมปลอมมันจอมปลอมมาปรุงใจเราเรายังเชื่อมัน นี่เอาความจริงให้มาดูทำไมจะเชื่อไม่ได้วะก็ว่างั้น จากนั้นก็เลยตั้งอกตั้งใจดู ด้วยความพินิจพิเคราะห์พิจารณาดูด้วยจิตด้วยใจดูด้วยสติด้วยปัญญาความรู้ต้องเกิด ความรู้ความฉลาดต้องเกิดเพราะอะไรล่ะเพราะฐานของความฉลาดก็คือจิตฐานของความรู้ก็คือใจ อันเดียวกันกับจิตกับใจซึ่งอยู่กับเราเวลานี้เพียงแต่เราไม่ส่งเสริม เราปล่อยให้มันรู้ตามสิ่งที่มันยัดเยียดข้อมูลเดิมที่มันยัดเยียดมามีแต่ข้อมูลเลอะเทอะทั้งนั้น ข้อมูลดั้งเดิมที่พระองค์ท่านออกมาตรัสก็คือเป็นนิยานิกธรรมเป็นธรรมะที่นำ สัตว์โลกออกจากห่วงโอฆกันดารเพราะอะไรเพราะเอาความจริงมาประกาศให้มันเห็นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เรื่องราวที่จะไป โอ้โลมปฏิโลมอะไรมันนักหนาแต่เป็นเครื่องอาศัยเยียวยารักษาไว้เพื่ออะไรเพื่อที่จะมามีเวลาปฏิบัติ ไม่เช่นนั้นมันจะปฏิวัติมันจะกำเริบมันจะกดขี่ข่มเหงเราเราจะไม่มีเวลาคิดอ่านไตร่ตรองใคร่ครวญดูเหตุดูผล เราต้องปิดปากงูเห่างูสาไม่ให้มันเห่ามันฉกมันกัดให้มันอยู่ระงับยับยั้งให้มันอยู่เป็นปกติบ้างเราจะได้มีเวลาพินิจพิเคราะห์พิจารณาดูความจริง พอมีเวลาดูความจริงความจริงก็คือความจริงจิตก็เป็นของจริงอยู่แล้วธาตุขันธ์ก็เป็นของจริงแล้วของจริงต่อของจริง มาศึกษาเล่าเรียนกันปฏิบัติกันจนต้องเรื่องความจริงปรากฏมันต้องความจริงต้องปรากฏต้องชัดเจนขึ้นมา พอปรากฏชัดเจนขึ้นมาปั๊บรู้แล้วไม่เหมือนหลง หลงแล้วมันแบกหามยึดถือถ้ารู้แล้วต้องปลงวางเพราะพระองค์ท่านพาปลงพาวางเพราะรู้เรื่องความเป็นจริง อ๋อความจริงสิ่งเหล่านี้เป็นแถบแบบเครื่องอาศัยไม่ใช่เราไม่ใช่อยู่กับเราไม่ใช่เรามาตั้งแต่ต้น มันไม่เป็นเรามาตั้งแต่ต้นเพราะเราคือจิตคือใจคือมโนธาตุคือความรู้แต่สิ่งเหล่านี้เป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะเป็นอินทรีย์เป็นสิ่งที่จิตรู้ เป็นคนละอันกับจิตมาตั้งแต่ต้นเพียงแต่จิตไม่หลงยึดมั่นถือมั่นเรียกว่าสังคิเตนะปัญจุปาดนาขันธานุฆาเสยทิดังรูโปปาดนาขันโทที่ว่านั้น ไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นเราเป็นของเราก็สิ่งที่เป็นขันธ์ห้ามันก็วิปริตแปรปรวนไปตามเหตุตามปัจจัยเขาเลยทุกข์ไปตาม นั่นน่ะทุกข์108 1,009อยู่ทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะไปแบกหามยึดถือทุกข์มาเป็นเรา ไปยึดถือว่าของจริงมาเป็นเราเราก็คือเราเขาก็คือเขาอาการเหล่านั้นคืออาการเหล่านั้นต่างคนต่างอยู่ต่างอันต่างจริงก็ปรงวางไว้ปล่อยวางไว้นั่นเรียกว่าความรู้จะเป็นอย่างนั้น เอาละละพ่อ
หนทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้